สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิตา หลงเอ อุทนนศักดิ์พระนครศรีอยุธยา เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ในจังหวัดอยุธยา มีเนื้อที่กว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่ โดยตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยา โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากว่า สามพัน ไร่ โดยอุทยานแห่งนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศเหนือตามถนนสายเอเชียประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งได้รับการพิจารณาให้เป็นมรดกโลกในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในนามพระนครปราสาทพระนครศรีอยุธยา เมื่อพระเจ้าอุทรศพสัปปรณากรุงศรีอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และได้ถูกทำลายลงในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม แม้จะถูกทำลายลง แต่ก็ยังคงร่องรอยความยิ่งใหญ่และความเจริญรุ่งเรืองของเมืองจนมาถึงปัจจุบัน ต่อมาครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีได้มีการรื้ออิฐจากปราณานิกรมในกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปก่อสร้างกรุงเทพมหานครทำให้โบราณโบราณสถานต่างๆถูกทำลายไป ครั้งถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อนุรักษ์และฟื้นฟูโบราณสถานในอยุธยาขึ้นอีกครั้ง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการโปรดเกล้าให้พระยาโยธา ราชธานินทร์ข้าหลวงบรรทงกรุเก่าท่ามกลางแต่งโบราณสถาน และบำรุงสภาพภายในพระราชวังโบราณ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรรมกรมศิลปากรมีการประกาศขึ้นทะเบียนประสานหลายแห่งภายในเกาะรอบเมืองพระนครศรีอยุธยา จนเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาว ของชาติรวม สิบเก้า แห่งต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยมีการบูรณะพระที่นั่งและวัดวารามต่างๆ โดยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ดูแล พูดถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้มีโครงการชื่อโครงการสำรวจกรุงแต่งและบูรณะบำรุงโบราณสถาน โดยมีความพยายามจะประสานงานร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ในการจะอนุรักษ์เมืองประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาไว้ จนในที่สุดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มีการบำรุงสร้างขึ้นมาใหม่ และก็มีการจัดทำโครงการ อุทยานประวัติศาสตร์เริ่มต้นมีการบูรณะโบราณสถานและในที่ประชุมคณะ กรรมการมรดกโลกครั้งที่ สิบห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองคาเทค ประเทศอินโดนีเซีย นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ครองด้วยเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร และเขตสัตว์ทุกใหญ่ห้วยขาแข้ง ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ขอบคุณค่ะ